ทุกคนวันนี้เราได้ที่วางแท็บเล็ตมาทุกคน มัน perfect มากๆ ทุกคนดูนี่นะ นี่คือกันลื่นของเขานะคะ มีทั้ง 4 มุมเลย ตรงฐานด้านล่างก็มี 4 มุมตรงนี้นะคะ ที่วางแท็บเล็ตตรงนี้นะ ฐานด้านล่างที่ตั้งก็มีกันลื่นให้ด้วยทุกคน ดูนะ มัน perfect อะดูที่ความหมุนของมันเขาหมุนได้แบบ 360 องศา ส่วนเวลาที่ตั้งตรงนี้นะคะ เราก็พับขึ้นพับลงได้ ปรับองศาได้ตามที่เราชอบเลยนะ นี่เดี๋ยววางแท็บเล็ตให้ดู เห็นไหมทุกคน มันวางได้ สามารถตั้งฉากได้เลยทุกคน จะเอนก็ได้ เอนลงไปเอาตามสะดวกที่เราต้องการก็ได้ แต่เราใช้แท็บเล็ตสำหรับการไลฟ์สด เราจึงต้องตั้งกล้องให้ได้องศาแบบนี้ มัน work มากทุกคนดูสิ มัน work มาก มันดีงามอะทุกคนสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยอะตั้ง 90 องศาได้เลยทุกคน และแถมในตัว แท็บเล็ตที่วางแท็บเล็ตนะ เขาแถมนี่มาด้วยค่ะ นี่ที่ไขน็อตทั้งสองแบบนะคะ เวลาใช้ใช้ไปแล้วมันหลวมน็อตด้านหลังตรงนี้นะคะ ใช้ใช้ไปแล้วมันหลวม สามารถไขและขันเองได้เลยทุกคน มันดีงามมากทุกคน ใครมีแท็บเล็ตอย่าพลาด ใครใช้แท็บเล็ตอย่าพลาด กดกันไปเลยค่ะ ราคาเบาๆ ไม่แพง สมราคาคุ้มราคาไม่หนักและก็ไม่เบาจนเกินไป แบบนี้แหละที่เราต้องการทุกคน กดกันไปนะ กดกันไปเลย